อันหนึ่งค่ะคำนับน้อมต่อพระครูผู้ก,การุนอบเอือและเือทุนอนุสาทุกสิ่งสรรยังบ่ทราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน จีตแห่งแลแบ่งปันหายไออันให้ชัดเจนติดมาด้วยเมตตาและกรุณาบ่ ไาชาลาละแหลมคมจาดเล่า,ลาบันเทาโม,มหาจิตมือที่งุนงมกังขานอารมุมก็สว่างกระจ่างใจคุณสว่วรรนะ้ำ คือว่ารดหน้าแดนไตรหัวหนึ่งแระตรึในหจิตานมนิยมชมขอให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ